การเดินทางไปที่ภูเขาหญ้านะคะพี่นัทเราจะต้องไปที่ตำบลเหนือ
ใครหนาว
ตำบลหาว
ไม่ง่วง
ตำบลเหงา
ถูกแล้ว
ที่เนี่ยมีอีกชื่อเรียกหนึ่งก็คือเขาผี ทีนี้หนูก็สงสัยใช่ไหมหนูก็เลยลองถามคนพื้นที่ดูนะและคำตอบที่ได้มาแบบเซอร์ไพรส์มากๆ สวัสดีค่ะ
Isuzu Lady นัทค่ะ
Isuzu Lady B ค่ะ
อยู่กับพวกเราใน
เที่ยว UNSEEN ไปกับ Isuzu
Ep นี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดระนองค่ะ เพราะที่นี่เขายังมี unseen อีกที่ค่ะ ที่เราจะพาทุกคนไปฟินกับบรรยากาศธรรมชาติแบบ สามร้อยหกสิบ องศากันเลย ซึ่งที่นั่นก็คือที่ภูเขาหญ้านะคะ หรือเขาหัวล้านค่ะ และเราก็ได้ทำการสืบค้นข้อมูลมาแล้วค่ะน้องบีว่า ชาวบ้านที่นั่นเนี่ยเขาเรียกกันว่าเขาผี
แต่ทำไมต้องเรียกว่าเขาผีนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปหาคำตอบกันค่ะ
และเราก็จะไปดูกันค่ะว่าที่นั่นเขามีไฮไลท์พิเศษอะไรกันนะคะ ต้องติดตามค่ะ ไปกันเลย
ลุย ซึ่งการเดินทางไปที่ภูเขาหญ้านะคะ เราจะต้องไปที่ตำบลหงาว ตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมนะคะ จะอยู่ห่างจากเมืองระนองประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กิโลเมตร ไม่ไกลมาก ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น unseen อีกที่หนึ่งของไทยเลย
ยังไง
นึกบรรยากาศนะคะพี่นัทเป็นที่ราบเชิงเขา
โอเค
บนนั้นนะคะจะไม่มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นเลยทำให้ภาพที่เราเห็นเนี่ยเป็นภาพของบรรยากาศที่โล่งสบายตาสุด
ใช่แล้วโดยที่ภูเขาหญ้าเนี่ยเราสามารถขับรถขึ้นไปตรงนั้นได้เลยเนาะ
ๆ ได้อย่าทิ้งกันก็พอ
ไม่ทิ้งแน่นอนระนองเนี่ยเขาไม่ได้มีดีแค่ทะเลนะเออ
เขาก็เลิศนะ
ใช่ ซึ่งที่ที่เราจะไปเนี่ยเส้นทางก็ดีถนนก็ดีนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้แอบเจอทางลาดชันนิดหน่อย แต่ว่าเรามีตัวช่วยค่ะซิส
ยังไงคะ
เพราะว่า Isuzu คันนี้เรามีฟังก์ชัน เอส เอส เอ แล้วก็ เอช ดี ซี เป็นตัวช่วยในการออกตัว แล้วก็ควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันอีกด้วย
โอ้ปลอดภัย
เออเขาถึงบอกไงว่าทางที่ดีอะคือทางที่ลาดยางนะ
ใครบอกพี่นัท
ทำไมผิดเหรอ
ทางที่ดีอะคือทางมาบ้านหนูอะ
โอ้ย
นิดนึง
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราลงไปชมวิวกันดีกว่าลุย
แล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่ภูเขาหญ้ากันแล้วค่ะ เย้ เป็นไง สวยงามมองแล้วสบายตามาก เหมาะกับการมาถ่ายรูปทำคอนเทนต์ที่สุด ยิ่งพรีเวดดิ้งนะ ยิ่งเหมาะเลย ขาดอยู่อย่างเดียวน้องบี
ขาดอะไรเหรอคะ
ขาดคนมาด้วยค่ะ เอ อ เอาเป็นว่าไฮไลท์ของ อี พี นะคะ ก็คือภูเขาหญ้าสองสีค่ะ ซึ่งภูเขาหญ้าจะเป็นสีเขียวในช่วงฤดูฝนประมาณเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม แล้วก็เป็นสีทองในช่วงพฤศจิกถึงเมษาแบบที่เห็นตอนนี้เลย ก็จะเป็นสีออกทองทองแบบนี้
อ่ะงั้นขอจองตัวพี่นัทได้ไหมคะ
อืม
พฤษภาพาน้องมาด้วยอยากเห็นสีเขียว
มาอีกรอบเหรอ มาอีกรอบใช่ไหม
ใช่มาอีกรอบ
มากับพี่ใช่ไหม
พฤษภาจองตัว
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามันจะมีทางเดินขึ้นไปดูบนภูเขาหญ้าให้ดูวิวสวยๆกันหรือเปล่า
มาค่ะ อ่ะพี่นัทเมื่อกี้นะคะ ระหว่างที่เราเดินชมวิวสวยๆของที่นี่กันเนี่ยนึกขึ้นมาได้อย่างหนึ่งตอนที่เราคุยกันว่าที่เนี่ยมีอีกชื่อเรียกหนึ่งนะคะ ก็คือเขาผี ทีนี้หนูก็สงสัยใช่ไหมหนูก็เลยลองถามคนพื้นที่ดูนะคะ
อืม
และคำตอบที่ได้มาแบบเซอร์ไพรส์มากๆ
ไม่มีจ้ะ ไม่มี
White, white,
เขาไม่เรียกเขาหัวล้านเขาหญ้าถ้าว่าอะไรเขาผีอะไรนะมันเป็นเกาะเกาะผีแถวพันปลาอะไรนู่นน่ะ
ก็คือส่วนใหญ่จริงๆแล้วนะคะ ที่เนี่ยเขาก็เรียกกันว่าภูเขาหญ้าเหมือนที่เราเรียกกันนี่แหละแต่ว่าก็มีอีกสองชื่อนะคะ
อ่าฮะ
ที่เขาเรียกกันก็คือเขาหัวล้านหรือว่าเขาสองสีเหมือนที่พี่นัทบอกว่า
จ้ะ มันมีสีเออ
เรื่องฤดูกาลนะคะ มันจะเปลี่ยนสีใช่ไหมสีเขียวกับสีทอง
ใช่ใช่
ส่วนไอชื่อเขาผีเนี่ยเขาบอกว่าก็ไม่ค่อยได้ยินนะ บางคนก็ไม่เคยได้ยินว่าชื่อนี้มาจากไหน
อ่า
แต่ว่าอาจจะเป็นการเพี้ยนมามาจากเขาสองสี เขาผีเขาสองอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เป็นไปได้
เขาผีอะไรอย่างงี้เออ
แล้วก็เรื่องลักษณะของภูเขานะคะ
จ้ะ
อีกชื่อก็คือเขาหัวล้านใช่ไหม
จ้ะ
อาจจะเป็นหัวล้านหัวโกน
อ๋อประมาณว่าแบบว่ามาถึงปุ๊บเจอผีหลอกหัวโกรธเลยอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ที่เรามาสัมผัสเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลยนะคะรู้สึกว่าเนี่ยที่อย่างที่เห็นเลยอยาก
ธรรมชาติ
ธรรมชาติสวยต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองแล้วแหละ
สวย สำหรับใครนะคะที่อยากมาเที่ยวแบบพวกเราเนี่ยก็เขาเรียกว่ามีออเดอร์ให้ทุกคนดูก็คือเราพาทุกคนนะคะ ไปชมวิวแบบสามร้อยหกสิบองศา
ร้อยหกสิบองศาขออีกทีสาม
สามร้อยหกสิบองศาจ้ะจริงๆ
เออ
สวยมากๆนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนน่ะตามมาเที่ยวที่นี่เหมือนกับเรานะคะ และคราวหน้านะคะ เราจะพาทุกท่านไปตามหา unseen ว้าวๆกันที่ไหนอีกนะคะ ก็อย่าลืมติดตามเที่ยว unseen ไปกับ Isuzu ไว้ด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe YouTube ของ Isuzu Thailand Official ไว้ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย